สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศรีวิมลถิ่นค้างนกยูงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันลอเล็กไทยนามรุณงองแงงค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์กันนะคะ น้องแยงลองสังเกตดูสิคะว่าวัสดุอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้าง
ค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์ของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมีบีกเกอร์ค่ะ ช้อนตักสารนะคะ แท่งแก้วคนสารค่ะ ผงฟูค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ และทางขวามือสุดของดิฉันนะคะ ขวดน้ำขนาด สามร้อยสามสิบ มิลลิลิตรค่ะ เอ๊ะนกยูงคะ อุปกรณ์แบบนี้เราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรกันคะ
ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องภูเขาไฟระเบิดจำลองนั่นเองค่ะ น้องแยงอยากรู้ไหมคะว่ามันจะเป็นภูเขาไฟระเบิดจำลองได้ไงแล้วมันจะทำยังไง น้องแยงอยากรู้ไหมคะ
อยากรู้ค่ะ ทำยังไงเหรอคะนกยูง
ถ้าสมมติว่าน้องแยงอยากรู้นะคะ ให้น้องแยงนะคะทำตามที่น้องแยงบอกเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ ให้รินน้ำส้มสายชูใส่บีกเกอร์ปริมาณ สองร้อย มิลลิลิตรนะคะ ซึ่งเราก็รินไว้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็เทลงในขวดนะคะ ซึ่งปากขวดนะคะ มีขนาดค่อนข้างเล็กนะคะ ดังนั้นนะคะ เวลาเราเทนะคะ เราก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้ใช้อีกหนึ่งบีกเกอร์นะคะ ผสมน้ำ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร แล้วก็ผสมกับผงฟูค่ะ ค่ะ แล้วก็เอาผงฟูผสมเข้าไปเลยนะคะ หลังจากที่เอาผงฟูเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใช้แท่งแก้วคนสารนะคะ คนผงฟูให้เข้ากับน้ำค่ะ ค่ะ อยากรู้หรือยังคะว่ามันจะระเบิดยังไง ลองดูกันเลยนะคะ รู้ไหมคะว่าฐานรองเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไง
มีประโยชน์ยังไงเหรอคะนกยูง
ฐานรองนะคะก็มีประโยชน์ก็คือไม่ไม่ไม่กั้นใช้กั้นนะคะ ใช้กั้นไม่ให้สารไหลออกมานั่นเองค่ะ น้องแยงอยากรู้ไหมคะว่าทำไมมันถึงระเบิดมาอย่างนี้
ทำไมเหรอคะ ทำไมมันต้องระเบิดออกมาเป็นปรากฏการณ์แบบนี้คะ ถึงมันถึงเหมือนภูเขาไฟระเบิดมันเกิดจากอะไรเหรอคะนกยูง
ที่มันเป็นอย่างนี้นะคะ ก็เพราะว่า ก็เพราะว่าน้ำส้มสายชูหรือกรดอะซิติกนะคะ ได้ทำปฏิกิริยากับผงฟูหรือโซเดียมไบคาร์บอเนตนะคะทำให้เกิดสารใหม่ขึ้นมาดังนี้ค่ะ เมื่อผงฟูหรือโซเดียมไบคาร์บอเนตนะคะ ผสมกับน้ำส้มสายชูหรือกรดอะซิติกนะคะ จะได้โซเดียมอะซิเตต น้ำแล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ แล้วที่มันดันตัวออกมาเป็นฟองฟูก็เกิดจากแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ
โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เพื่อนๆก็ได้ดูกันแล้วนะคะว่า วัสดุอุปกรณ์ที่สามารถหาได้ในชีวิตประจำวัน สามารถนำมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์ได้ และในวันนี้พวกเราสองคนก็ขอจบการทดลองวิทยาศาสตร์เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ แน็ก